เรามาลอง surv โดยรวมกันดีกว่า
ค่ะที่ละแถวกันก่อนเนาะ
แถวนี้เลยประมาณกึ่งหญิงชาย
ให้ไหมคะ ไม่ให้ ให้ค่ะ ให้ค่ะ ไม่ให้ค่ะ ไม่ให้ค่ะ
ให้ครับ ให้ครับ
ขอเป็นเพื่อนให้ไหมครับ
ให้ครับ
แน่
เอาแบบภาพรวมทั้งห้องเลยดีกว่า
ค่ะ
สมมติมีคนมาขอเบอร์เรา อ้างว่าอยากจะเป็นเพื่อนรู้จักกันมากขึ้น ใครให้เบอร์ยกมือขึ้น
ใครให้เบอร์บ้างคะ
ไม่ต้องเขิน เยาวชนไทยกล้าแสดงออก อย่ามั่วไม่ต้องแอบ ใครให้เบอร์ให้เบอร์ ไอ้หนุ่มๆมาตัวดีเลย โอเคน้อยมีหนุ่มๆแสดงความเป็นแมนบ้าง
แล้วสมมติถ้ามีคนเข้ามาแล้วก็บอกว่าขอเบอร์โทรศัพท์อยากจะเป็นเพื่อนใครที่จะไม่ให้เบอร์บ้างคะ
ไม่ให้
ไม่ให้เบอร์
ว้าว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 น้องๆที่นี่เขาบอกว่าไม่ให้เบอร์แต่ให้พินครับว้ายล้อเล่นเพราะเมื่อน้องๆโรงเรียนฐานปัญญาสำรวจรักเลือกได้ในหัวข้อที่ว่าหากมีคนมาขอเบอร์แล้วบอกว่าอยากเป็นเพื่อนทำยังไง ผลโพลออกมาว่าให้เบอร์ 53.91% และไม่ให้เบอร์ 46.09% ครับแหม่ เรื่องนี้คุณหมอจะแสดงความคิดเห็นยังไงจะฟันธงหรือไม่ไปฟังกันเลยครับ
ว่าจริงๆจะให้หรือว่าไม่ให้ทีนี้ต้องปรึกษากูรูรักขวัญใจเวทีของเราแล้วล่ะค่ะถ้างั้นต้องเชิญคุณหมอพันศักดิ์สุขฤกษ์ค่ะ
ครับคุณหมอ
น้องๆลองถามสักทีได้ไหม ถ้าเกิดคนที่มาขอเบอร์เนี่ยสุภาพเรียบร้อยน่ารักมีใครที่จะให้บ้าง
Perfect ครับ perfect
มีคนให้เพิ่มขึ้นหน่อยใช่ไหม
เยอะไปหน่อยเยอะไปหน่อย
เยอะขึ้นหน่อย
เยอะขึ้นเยอะเลยค่ะ
โอเคโอเค
โอเคโอเคโอเค
โอเคโอเค การที่เราจะให้อะไรใครเนี่ยเขาเรียกว่าปกติเราให้ด้วยเสน่หาครับเสน่หาไม่ใช่พิศวาสนะคนละเรื่องกัน
ค่ะ
นะเสน่หาคือเราพึงพอใจ เพราะว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องส่วนตัวถ้าเราพึงพอใจใครเราก็มักจะให้
ค่ะ
งั้นก็เลยฝากสำหรับน้องๆหนุ่มๆว่าถ้าไปขอเบอร์สาวๆเขาเนี่ย ครั้งแรกไปขอได้แห้วทุกรายรับรองไม่สมหวังหรอก
อืม
ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราทำให้เขารู้สึกมีความรู้สึกที่ดี พอถึงตอนหลังเนี่ยเราขอเขาก็เผลอตัวให้
อืม
ใช่ไหมครับ ส่วนผู้หญิงจะไป ขอผู้ชายเนี่ยผมว่ามันก็น่ากังวลใจเหมือนกันนะลักษณะสังคมเราเนี่ยอันนี้เราก็เข้าใจผู้หญิงแต่ถามว่าถ้าผู้หญิงเนี่ยจะขอเบอร์โทรศัพท์ผู้ชายได้ไหม ที่จริงแล้วเนี่ย ผมว่ามันก็เป็นสิทธิ์คนนั้นที่จะขอแต่เป็นสิทธิ์ของคนอีกคนที่จะให้หรือไม่ให้ด้วย
ค่ะ
นะครับงั้นทั้งสองอันเนี่ยตอบได้จริงๆมันไม่มีผิดไม่มีถูกหรอกแล้วก็ที่เราบอกว่าเราไม่อยากให้เบอร์เพราะน่ารำคาญใจผมเชื่อว่าน้องๆก็มีวิธีการที่จะทำให้เบอร์นั้นถึงได้เบอร์ไปเนี่ยมันไม่มีปัญหาถูกไหมครับไม่ใช่เราหนุ่มๆขอเบอร์เราก็ให้เบอร์
ค่ะ
พอถึงเวลาหนุ่มโทรมาเราก็ไม่ตอบกลับก็ได้ ถูกไหมครับแต่ทำไมไม่ตอบกลับอ้าวเธอก็ต้องพยายามหน่อยเป็นผู้ชาย จะดักลอบก็ต้องหมั่นกู้จะเจ้าชู้ก็ต้องหมั่นเกี้ยวสรุปง่ายๆครับใครอยากให้เบอร์ เราอยากให้ก็ให้ไปไม่มีอันตรายอะไรหรอกแต่ต้องมีวิธีจำกัดกับไอ้เบอร์พวกนั้นเนี่ยให้น่ารักอยากจะให้หรืออยากไม่ให้ดูว่าน่ารักไหม น่ารักไหมก็ให้ไปเถอะไม่น่ารักก็ยิ้มยิ้มซะนะครับแล้วทุกอย่างก็เรียบร้อย
ค่ะ